สวัสดีครับ นิรันดร์บอลไทยสตอรี่สตอรี่วันนี้อยากนำพาท่าน เรื่องราวและวิกฤตของสโมสรอย่างสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี ตอนนี้ถือว่า ขั้นวิกฤตของสโมสร กับปัญหาที่ประดังประเดเข้ามาอย่างมากมาย ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิรันดร์บอลไทยด้วยนะครับ สโมสรฟุตบอลเชียงใหม่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยการส่งแข่งขันในนามสมาคมกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ และได้ทำการแข่งขันในรายการ Provincial League ตั้งแต่ปีแรกที่มีการก่อตั้งลีกขึ้นมา ตอนเริ่มก่อตั้งสโมสรครั้งแรกสมัยนั้นเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็ใช้นักเตะในท้องถิ่นของจังหวัดเชียงใหม่ และมีชื่อแรกของสโมสรคือสโมสรเชียงใหม่ คาลิเบอร์ และใช้ชื่อนี้มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และตอนนั้นใช้สนามเป็นรังเหย้าคือสนาม สมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี และสลับกับสนามเทศบาลนครเชียงใหม่ในการแข่งขัน ประธานสโมสรคนแรกของสโมสรฟุตบอลเชียงใหม่คือ เฮียตั๋วชัชชาญเอกชัยพัฒนกุลเจ้าของร้านขายของฝากวรรณสนันเป็นประธานสโมสรในขณะนั้น และในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ด้วยระเบียบ เอ เอฟ ซี ที่ต้องจดทะเบียนนิติบุคคลในปีดังกล่าวทีมจึงเปลี่ยนชื่อจากเชียงใหม่คาลิเบอร์เปลี่ยนมาใช้ชื่อเชียงใหม่ยูไนเต็ดแทน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทีมสโมสรเชียงใหม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยการเปลี่ยนแปลงประธานสโมสรโดยแต่งตั้งให้คุณอุดรพันธ์จันทนวิโรจน์หรือพ่อเลี้ยงอีทขึ้นมานั่งแท่นประธานสโมสรทีมเชียงใหม่ และเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการจัดการบริหารสโมสรและได้ทำการเปลี่ยนชื่อสโมสรอีกครั้งจากสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ด เปลี่ยนมาเป็นสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี พร้อมตั้งฉายาใหม่ พยัคฆ์ล้านนาให้แก่สโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สโมสรฟุตบอลเชียงใหม่ได้บริหารงานโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น และเป็นพันธมิตรกับ บี จี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน และมีเชียงรายยูไนเต็ด มาเป็นพันธมิตรในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เข้ามาช่วยบริหารทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี และปีพศ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น และ บี จี ได้มีการถอนการสนับสนุนเชียงใหม่ เอฟ ซี ในซีซั่นนั้นเป็นต้นมา โดยคุณประวิน ภิรมย์ภักดีประธานสโมสร บี จี ปทุม ยืนยันผ่านรายการ The South Stand ว่าจะยุติการสนับสนุนเชียงใหม่ เอฟ ซี ตั้งแต่ฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ สโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี ได้มีการแต่งตั้งประธานสโมสรคนใหม่ขึ้นมาคือคุณ บิ๊กแซม ยศเมธาจันทนวิโรจน์ซึ่งเป็นหลานของพ่อเลี้ยงอีทอุดรพันธ์จันทนวิโรจน์อดีตประธานสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี ได้เข้ามาบริหารงานของสโมสรต่อโดยตั้งเป้าพาทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี ก้าวขึ้นสู่ไทยลีก ของประเทศไทยและพัฒนาโครงสร้างอย่างยั่งยืน แต่ทำสโมสรไปทำสโมสรมาปัญหามันเริ่มงอกเริ่มเกิดอย่างเรื่องล่าสุดที่ทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี ได้แข่งขันรอบเพลย์ออฟ รอบรองชนะเลิศซึ่งชิงตั๋วในการเลื่อนชั้นเข้าสู่ทีหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แต่พอตรวจสอบแล้ว club licensing ของเชียงใหม่ เอฟ ซี ไม่ผ่าน และอาจต้องล่วงไปเล่นทีสามในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในรายงานเผยว่าเชียงใหม่ เอฟ ซี เป็นทีมเดียวในศึกทีสองที่ไม่ผ่าน club licensing หรือใบอนุญาตส่งทีมเข้าแข่งขันด้วยเหตุผลไม่ส่งเอกสารทางการเงิน หลังจากที่ไทยลีกพยายามให้สโมสรดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบ แล้วแต่ทีมก็ไม่ส่งเอกสารการเงินให้ครบสักที ที่ทำให้เป็นทีมเดียวที่ไม่ผ่าน club licensing นั่นเอง เชียงใหม่ เอฟ ซี เมื่อไม่ผ่าน club licensing ตามระเบียบทีสองจะเป็นอย่างไร เราลองมาดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่งคือตกชั้นสู่ลีกสามครับตามระเบียบบทที่สามข้อที่ แปดจุดสาม ที่ระบุว่า องค์กรสมาชิกต้องนำส่งใบอนุญาตหรือ club licensing ที่ออกโดยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้เข้าร่วมการแข่งขันได้ในกรณีที่ไม่มี ใบอนุญาต club licensing จะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันในกรณีที่องค์กรสมาชิกไม่ได้รับอนุญาต club licensing จะได้สิทธิ์กลับเข้าไปแข่งขันในระดับ ที สาม ตามระเบียบกำหนดการแข่งขัน ที สาม ต่อไป อย่างไรก็ตามเชียงใหม่ เอฟ ซี มีเวลาส่ง club licensing ลงแข่งขัน ที สาม แค่สิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้น ในผลการแข่งขันรอบเพลย์ออฟทีมเชียงใหม่แพ้ Head to Head ไปให้กับทีมนครศรียูไนเต็ด จึงทำให้ไม่สามารถเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกหนึ่งได้ แต่อย่างไรก็ตามการตรวจ club licensing ถึงแม้ไม่ได้ขึ้นทีหนึ่ง อยู่ทีสองก็ต้องตรวจ club licensing อยู่ดี แล้วตอนนี้เชียงใหม่ เอฟ ซี มีปัญหาเรื่อง club licensing ในข้อเรื่องการเงิน มีข่าวรายงานว่ามีการค้างค่าเหนื่อยของนักเตะทั้งต่างชาติและตัวนักเตะคนไทย และการประเมิน club licensing ก็ต้องรอให้ทาง เอ เอฟ ซี ครับเป็นคนประเมินและก็ยื่นกลับมาให้ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือบริษัทไทยลีกครับ ว่ามีสโมสรไหนไม่ผ่าน club licensing บ้าง ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลและบริษัทไทยลีกก็ต้องรอการประเมินจาก เอ เอฟ ซี ก่อนครับ ไม่สามารถตัดสินใจเองได้ครับ ต้องรอผลประเมินจาก เอ เอฟ ซี ประเมินกลับมาก่อน และล่าสุดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาที่ผ่านมาทาง เอ เอฟ ซี ได้มีเอกสารกลับมาทางสมาคมฟุตบอลและบริษัทไทยลีก บอกว่าในกรณีของสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี ติดอยู่สองปัญหาคือปัญหาด้านโครงสร้างสโมสร และข้อสองคือปัญหาด้านการเงินการจัดการของสโมสรฟุตบอลเชียงใหม่ เอฟ ซี ปัญหาข้อแรกด้านโครงสร้างก็คือเรื่องของสนามที่เชียงใหม่ เอฟ ซี ส่งแค่เพียงสนามสมโภชเจ็ดร้อย ปี แต่ในการแข่งขันจริงเชียงใหม่ เอฟ ซี ใช้สนามสนามเทศบาลนครเชียงใหม่ ซึ่งมันคนละสนามกัน เชียงใหม่ เอฟ ซี ควรส่งสนามเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นสนามสำรองในการแข่งขัน เพราะตอนนี้เชียงใหม่ เอฟ ซี ส่งไปแค่เพียงสนามเดียว แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่นัก แต่ที่สำคัญที่สุดคือประเด็นเรื่องของการเงิน เพราะมีข่าวว่ามีกลุ่มทุนกลุ่มหนึ่งที่สนใจที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี แต่ติดเรื่องการเงินเรื่อง club licensing กลุ่มทุนใหม่ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาทำ อะไรกับสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี ได้ เพราะประธานสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี อย่างคุณยศเมธาจันทนวิโรจน์หรือคุณแซน ได้ประกาศออกสื่อในช่วงหลังสงกรานต์ว่าจะไม่ทำทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี ต่อ และตอนนี้เชียงใหม่ เอฟ ซี เหลือทางเลือกแค่เพียงสามทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่งคือการยื่นอุทธรณ์ไปทาง บริษัทไทยลีก เพื่อขอ แก้ไข club licensing ให้ผ่าน ข้อที่สองคือการยุบสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี และข้อที่สามคือ การเทคโอเวอร์สโมสรให้กับกลุ่มทุนใหม่ที่จะเข้ามาซื้อสโมสร ส่วนเหล่าบรรดาแฟนบอลพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟ ซี คงไม่อยากให้ทางสโมสรและบอร์ดบริหารเลือกหนทางเดินในข้อที่สองโดยการยุบสโมสรอย่างแน่นอน เพราะสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี ทำทีมมาตั้ง ยี่สิบห้า ปี ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา สโมสรมีประวัติมาอย่างช้านาน แฟนบอลคงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแน่นอนในการที่จะยุบสโมสรอันเป็นที่รักของเขาไปในที่สุด อย่างไรก็ตาม ในเรื่องของ Take Over ก็คือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี แต่ก็ต้องคุยกับบอร์ดบริหารชุดใหม่ที่ขอเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี เรื่องรายละเอียดการเงินและ club licensing ให้ลงตัวซะก่อนเพื่อสโมสรอันเป็นที่รักของชาวล้านนาชาวเชียงใหม่ที่เป็นสโมสรของคนเชียงใหม่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมามันคือบทเรียนราคาแพงสำหรับสโมสรสโมสรหนึ่ง กับการที่จะบริหารงานทำอะไรโดยไม่มีความพร้อม และขาดความเสถียรในการทำงาน ทั้งเรื่องการเงินและการบริหารจัดการสโมสร ที่ดูเหมือนไม่มีความเป็นมืออาชีพสักเท่าไหร่ การขาดสภาพคล่องด้านการเงิน โดยเฉพาะ การค้างค่าเหนื่อยนักเตะรวมๆแล้วประมาณ ห้าถึงหก ล้านบาทและการไม่ได้ส่งภาษีให้กับสรรพากรเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม ซึ่งทางบริษัทไทยลีกก็มีการท้วงติงมาตลอดแต่ก็เมินเฉยไม่มีความสนใจและกระตือรือร้นที่จะทำและแก้ไขในเรื่องที่บกพร่องของสโมสรของตัวเอง ในเรื่องการค้างค่าเหนื่อยนักเตะต่างชาติสโมสรเชียงใหม่ถือว่ายังโชคดีที่ยังไม่มีนักเตะต่างชาติรายใดไปฟ้องกับฟีฟ่าในเรื่องการค้างค่าเหนื่อยของนักเตะต่างชาติกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี ในตอนนี้ ก็ถือว่าหนักหนาสากรรจ์อยู่พอควร กับทีมที่เป็นที่รักของคนเชียงใหม่และมีเรื่องราวสตอรี่ประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน และแฟนบอลที่เหนียวแน่นกับสโมสรสโมสรหนึ่ง อย่างไรก็ตามก็อยากฝากให้ทางบอร์ดบริหารและสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี อย่าคิดที่จะยุบสโมสรเลย คิดถึงหัวอกแฟนบอลที่เชียร์เชียงใหม่ เอฟ ซี มาอย่างยาวนาน ถ้าจะขายสโมสรหรือให้กลุ่มทุนใหม่มาเทคโอเวอร์สโมสร ก็ควรทำอะไรให้มันถูกตามขั้นตอนที่ทางบริษัทไทยลีกเขามีไว้ และเคลียร์ปัญหา club licensing ให้ถูกต้องสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเทคโอเวอร์สโมสรให้กับกลุ่มทุนใหม่เพื่อให้เขาดำเนินการบริหาร สโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี ต่อไปขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิรันดร์บอลไทยได้สรรสร้างผลงานดีๆมาฝากทุกๆท่านอีกนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากทุกท่านติดตามได้ในช่องนิรันดร์บอลไทย